ที่สิ่งที่ผมพูดไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะ
ละหมาดแล้วจ้ะ
เช็คเสริม
มึงเอากงเอากิฟออกไปก่อนเลย อ่ะทูบประดอบหนึ่งนี่ มึงเอาผีไปคืนวัดแล้วใช่ไหม เอออย่าดูดิเอาผีไปคืนวัด
ไม่รู้ไปคืนแล้วไปเอาอีก
รับรับรับตัวใหม่มาป่ะ
ไม่อะไรคนคนขับรถพาไปเขาดีอยู่แล้ว มีของดีอยู่ ใช่ไหม อืมแน่ แน่นอนอ่ะพนมมืออธิษฐานอะไรไก่งี้พี่อะไรอีสัตว์มึงนี่ไม่เกี่ยวกับการเหี้ยอะไรนะมึงไอชิบหาย
อาจารย์
อีไก่นี่อีสัตว์มึงทำตาเจ้าเล่ห์นะไอ้เหี้ย มึงนี่ เออแม่ ไอ้เหี้ยกูละเสียวอ่ามึง อืมอันนี้หลับตาพนมมือ ห้ามลืม โอ้โหอีสัตว์แม่ กูว่าคนขับรถนะมึง อืมเอาเวสะหุสะเนี่ยกูบอกแล้วเนี่ยพรุ่งนี้เวลาเอากลับแล้วก็ไม่เอากลับเนี่ย เนี่ยเนี่ยมึงเดี๋ยวต้องให้ไปตบเอาจับเลยจับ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 ขาจับขาโดนตีนแน่แล้วไอ้เหี้ยจับไปเออนั่นแหละโอ้โหอย่ามึงเจอกูไอ้ผีสักเคาะหอวุฒทังสักเคาะหอวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุมึงก็ไม่กลับวัดนะไอ้เฮอ สักเคาะหอวุฒทังสักเคาะหอวุฒทังหัวดิ้นอยู่ที่ขาสักเคาะหอวุฒทังขาขึ้นมาเลยดิ้นอยู่โอ้ดิ้นเลยเฮียดิ้นเลยมานี่มึงมึงเดี๋ยวจะโอ้โหโอ้โหโอ้จับให้จับให้เออไป มึงคุยกับกูดิทำไมมึงถึงไม่กลับ เขาก็ไปส่งแล้วไง นะอีฮา เวสะหุสะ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 เอาหัวหน่อยเวสะหุสะ ฮะมึง มาไงมึงมึงไม่กลับให้ผี
เจ็บ
นะเวสะหุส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 ะอยู่อย่างนี้แหละ ทำไมมึงไม่กลับ มึงพูด
กลับไปแล้
แล้วมึงกลับมาทำเหี้ยอะไร
ว
มึงกลับมาทำไม นะ มึงจะกลับมาทำไม เวสะหุสะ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 ฮะหรือมึงจะกลับมาอีกทำไม มึงอะไรอาวรอะไรมันฮะอีเวนซัดสักหน่อยดิสักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังไม่ต้องไม้ตีไม่เลียวมึงผีดึงโดนไม่เลียวสักเคาะทอวุฒทัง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 มึงเวียนอีห่ามึงกลับไปแล้วมึงกลับมาทำไม ฮะ มึงกลับมาทำไมมึงต้องการอะไร พูดสักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังกลับวัดไป มึงกลับวัดไป มึงรู้ไหมมึงไปเองได้ไอสัตว์แหม สักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังครั้งนี้กูตีแบบอย่างเจ็บปวดหรือมึงจะโดนเผายังไงสักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังเอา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 เทียนมาไหนเทีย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 นเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอมึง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 เดี๋ยวมึงเจอเวสะภุสะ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 สักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังไปมึงสักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังไปไปไปมึงมึงมึงไอ้ผีมึงไปไปไปซะไป ไอ้ผีถือเลย
อาจารย์เสื้อหนู
เอามึงเหรอไอ้สัตว์ ไป ไปซะ โอ้โห ไปซะไปไปแม่เดี๋ยวก่อนมึงท้องไปซะมึง เดี๋ยวก่อนไป ไปซะเวสะหุสะเวสะหุสะ เวสะหุสะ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  ไปมึงจะได้เข็ดไป ไป ออกไปมึง ไปข้างในบัสเนี่ย ไปมึงอีห่า แม่ เออ ไป
พอแล้ว
ไป ไป ดำมิดเลยมึง ไอ้ซะอีหอกหัก ไอ้ซะ ครึ่งผีครึ่งคนเลยมึงเนี่ย เออน่าจะอยู่มาพอสมควรแล้วแหละมึง ไป นอนจะอ้วกเลย เดี๋ยวขย้อนแล้วเตรียมตัวไว้ ไป โอ้โหไอ้สัตว์ เอามีดมานี่ถือไว้พี่ยังยังยังไม่จบเพราะคราวนี้แม่งมันโกหกกู เวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะออกมาไอ้ผี ออกมา ไอ้เฮ้อ กูเนี่ยโคตรโหดเลยด้วย อ๋อจะอ้วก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 ลูบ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 ไอ้จอยลูบไอ้เหี้ยลูบ ไอ้เหี้ย โอ้ย ติ่ง ไป โอ้ยกู โอ้โหมึง เอาอ้วกไป จะมาได้เลยก็มาพรุ่งนี้ก็รับสิทธิ์นะครับพรุ่งนี้มาได้เลยนะ อ๋อ อ๋อดับเลยพี่บุญดับดับเทียน อีไก่นี่แอบสะใจนิดนะอีเหี้ย อะไร มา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 ยังไม่เสร็จมานี่มึงอีไก่นี่มึงยิ้มอะไร มายังไม่เสร็จมาก่อนเออมึงไม่ต้องมาหือหรอกพี่เด็ดไปจุดไฟไหม แง่ถ้าไอสัตว์สั่นสั่นอืมมึงนี่แม่งไอ้เหี้ย เอาเอาเอา เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวเจอ เจอเจอโอ้สั่น อะไร มึงเป็นอะไร
จับสิ
จับไว้เออเอาไปเอา เอาเทียนให้ผมนี่พี่เด็ดมาไป มา มานี่ อ่ะเฮ้ย เฮ้ยนอน เฮ้ย เดี๋ยวเจอกันมึงไอ้ผี สติสตังแล้วสตังแล้วก็สติสติสตังแล้วก็สตังแล้วก็สติดึงดึง เอาจับไว้ โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ใช่พุ่งใส่หน้าอีกแล้วไป โอ้โห ไปออกไปให้หมด มันมาจากไหนวะ เอาพลิกอีกดิไอ้เหี้ย เอาขับพลิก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 นี่พลิกกูบอกลูก โถ่ย ของเหี้ยดับเลยเว้ย เอามาใหม่มานี่มามึงมึงมานี่มานี่มาสั่นสั่นสั่น แหมไอ้เหี้ยกูว่าใกล้นะมานี่ มึงเอานี่เอาไว้เนี่ยไอ้กระดาษทิชชู่เนี่ยเอาไว้เอาเอากูมึงสติสตังมานี่ อัตมัติ พนมมือ เอาเอาเอาเวสะภุสะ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 เวสะมีอยู่เวสะภุสะ เวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะมา เวสะภุสะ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 จับนอนขาเข้ามา เวสะภุสะเวสมาเวสะภุสะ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  ออกไปซะหน่อยสิไปซะเฮ้ย ไปมึง เฮ้ย มึงจะอยู่ทำไมเพื่ออะไรเพราะกูบอกแล้วถ้าอยู่คราวนี้เจ็บ ก็อุตส่าห์ไปส่งวัดแล้วไงมึงยังเสือกกลับมา ฮะไอ้ผี ไป ไป เฮ้ย แม่ ไปซะ ออกไป มึงยอมยัง มึงจะกลับยัง มึงจะเอาอะไรกับมันมึงจะกลับไม่กลับ ออกไปเลยกูเผาเนี่ยนะ กลับไม่กลับ ไป เฮ้ย ข้างนี้มา มึงเจอเจอ เดี๋ยวเจอโอ้โห นี่แหละ ไป ไป โอ้โหตาบุญโอ้ยตายแล้วแม่ อะไรนะ ล่อซะนอนข้างเลยกู โอ้ดึงไปเมื่อกี้ ไปโอ้โหกู กลับไป
ไม่ไหวแล้ว
ไป เอาโอ้โห โอ้ ไอ้ ดำมิดดำหมี ไป โอ้มึงมึงทรมานแน่นอนไอ้หี โอ้โจไปไม่ร้อนเนาะ โอเคข้าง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 นิ้วได้อยู่อ๋อไม่เหลือ เราต้องร้อนไปด้วยกัน
อาจารย์พอแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ โอ้
ปวด ปวดไปหมดแล้ว
โอ้ อ่ะมาข้างนี้ข้างนี้โจข้างนี้เอาข้างนี้มาเดี๋ยวก่อนไอสัตว์ไอผีตัวนี้มันต้องรอให้เข็ด มึงนี่ยังสั่นอยู่เลย อ่ะค่อยๆลุกมา โอเคมึงเป็นมึงยัง โอ้ยตายแล้วขาเข้าขาขาดหมดแล้วสภาพมึงไปพักยกก่อนไอ้เหี้ยเราค่อยมาเสริมดวง
อาจารย์เจ็บมากอันเนี้ย
ก็นี่ไงก็วิ่งอยู่สองข้างเนี่ยไอ้เหี้ยกูก็ต้องเอาดิชิบหายมึงไปส่งกันยังไงวะไอสัตว์มึงส่งทางไหน ไอชิบหาย
ร้อยเขา
อ้าวตายแล้วอีไก่พิมพ์เหี้ยอะไร ไปมึงไปพักก่อน ไอ้เหี้ย
ไปพักแล้วเข้ามาใหม่
เออมึงค่อยมาเสริมเอาไป ไอ้ชิบหาย กูไม่ต้องส่งถึงที่กูส่งที่นี่พอไอ้สัตว์ กูไม่จำเป็นต้องไปถึงที่เลยเออไป เนี่ยกูบอกแล้วไม่รู้ไปส่งผิดท่าที่ไหนได้อีเหี้ย ไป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 เหี้ย ไป มาต่อกูแวะเยี่ยวแป๊บไอ้เหี้ย